สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของเสียงสะท้อนชายแดนใต้นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่จะเปิดเวทีให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ นักวิชาการบุคลากรทั้งในและนอกพื้นที่รวมไปถึงประชาชนนะคะ ได้มีโอกาสส่งเสียงสะท้อนความรู้สึกนึกคิดและความต้องการ ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกันค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาสะท้อนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงแนวทางการแก้ไข แล้วก็ทางออกในมุมมองของอาจารย์ Sirote Klampaiboon ค่ะ นักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ศิโรตม์ค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าในช่วงแรกเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์เดี๋ยวเราจะไปดูสกู๊ปรายงานพิเศษในพื้นที่กันก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนรายงานพิเศษมีข่าวด่วนรายงานเข้ามาสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะ เนื่องจากเวลาเมื่อประมาณ 17:02 น.ที่ผ่านมานี้เองนะคะ มีเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคารธนบุตรค่ะที่บริเวณถนนพระราม 1เป็นฝั่งตรงข้ามกับสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรชั่วคราวด้วยนะคะ ช่วงแยกเจริญผล ตรงมาที่บริเวณแยกปทุมวันก็แถวสนามกีฬาสุพัชลาไสยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็หลีกเลี่ยงการจราจรบริเวณนั้นด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวความคืบหน้าในช่วงของข่าวจริง Spring News คงได้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในช่วงแรกวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูรายงานพิเศษในพื้นที่นะคะซึ่งวันนี้จะพาไปดูความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านชาวไทยพุทธกับไทยมุสลิมค่ะที่ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาพวกเขาอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขแต่ว่าจะมีวิธีการอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดรอยร้าวระหว่างความสัมพันธ์ให้กับคนในพื้นที่โดยเฉพาะที่ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลามีประชากรนับถือศาสนาอิสลาม 80% นับถือศาสนาพุทธ 20% เมื่อปลายปี 2548 หลังจากเกิดเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนสองศาสนาเกิดรอยร้าวอย่างเห็นได้ชัดปัจจุบันหลังจากที่นายสมศักดิ์ศรีสมบัตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลปะแตได้ยึดหลักศาสนาที่ถูกต้องเป็นแนวทางแก้ปัญหานั่นคือดาวะสัญจรความเข้าใจจึงเกิดขึ้นในกลุ่มลูกบ้านของเขาความรุนแรงที่ลดลงอย่างชัดเจนชาวบ้านทั้งพุทธและมุสลิมเข้าใจกันจนอยู่ร่วมกันได้
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่ผ่านมา 5-6 ปีที่ผ่านมารุนแรงขนาดไหนในส่วนของท้องถิ่นก็จะมีการจัดกิจกรรมพบปะกันทุกเดือนนะครับทุกเดือนนะครับผมทำโครงการดะวะสัญจร นะครับก็คือเป้าหมายก็คือว่าผมอยากจะให้ ชาวบ้านในพื้นที่ผมเนี่ยนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ผมเนี่ย เข้าใจในเรื่องของหลักศาสนาที่มันถูกต้องนะครับชาวบ้านเองก็มาฟังการพูดคุยกันการบรรยายในเรื่องของหลักศาสนาที่มันถูกต้องซึ่งผมเองก็พยายามที่จะสรรหา ผู้มาบรรยายที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของหลักศาสนาที่แท้จริงนะครับ
เช่นเดียวกับผู้ใหญ่นิชารีแววสุวรรณที่ยึดหลักความเข้าใจแก้ปัญหาลูกบ้านของเขาทุกวันนี้ภาพความสัมพันธ์เช่นอดีตยังดำเนินต่อไปได้ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน
อยู่กันปกติ คือหนึ่งความไว้เนื้อเชื่อใจสองเคารพนับถือ คือรู้ที่มาแล้วก็รู้ที่ไป เพราะว่าบุคคลส่วนใหญ่ที่ว่าพวกเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้คือแม้จะมาจากจังหวัดนครแล้วก็สงขลา แต่พวกเราคือเป็นคนใต้รู้วิถีชีวิตของคนใต้ พวกเราก็เลยอยู่กันแบบสงบสุข ถึงแม้ว่าเราจะนับถือกันคนละศาสนา แต่ว่าเราก็คืออยู่กันแบบที่เข้าใจกัน
ความร่วมมือที่คอยสานความเข้าใจของพี่น้องชาวไทยพุทธและมุสลิมที่บ้านลาบูตำบลปะแต อำเภอยะหาจังหวัดยะลาคือพลังอันแรงกล้าที่ทำให้พื้นที่นี้เกิดความสันติสุขลงได้
เพราะว่าเราข้างบนนั้นก็เราก็ มีการป้องกันนะครับการป้องกัน เพราะว่าผมได้ประชุมชาวบ้านแล้วก็ชี้แจงชาวบ้าน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ สถานการณ์ในปัจจุบันนี้ เราต้องเข้าใจว่าเราที่ถ้าว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็อาจจะอยู่ร่วมกันไม่ได้นะครับ ซึ่งจะเกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับ คือเราก็จะอย่างของไทยพุทธนี่ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลนะการประชุมชาวบ้านอะไรนี่ทำความเข้าใจเพราะมุสลิมข้างบนนั้นก็ผมก็จะประชุม ทำความเข้าใจทุกวันศุกร์เหตุการณ์อะไรก็หรือว่าจะมาร่วมพัฒนาในหมู่บ้านอะไร ก็จะทำ เป็นประจำนะครับ
ทุกพลังความเข้าใจที่เกิดขึ้นคือความปรารถนาที่ทุกคนแสวงหาเพื่อยุติความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นาสุรอเจฮะรายงาน
เอาละค่ะนั่นก็คืออีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่เป็นตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขระหว่างชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมก็คือที่ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาอาจารย์คะเพราะฉะนั้นถ้าดิฉันถามต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ได้ของไทยพุทธกับไทยมุสลิมในแต่ละพื้นที่มันเป็นเงื่อนไข ของเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนยังไงคะอาจารย์
ก็มีส่วนเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยพุทธกับคนมุสลิมเนี่ย จะอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละพื้นที่ใช่ไหมครับอย่างบางพื้นที่ที่มีคนมุสลิมมากๆอย่างเช่นสตูลเนี่ยก็ไม่ได้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่ขึ้นมาหรือว่าแม้กระทั่งพื้นที่อย่างภูเก็ตเนี่ยก็มีคนมุสลิมเยอะก็ไม่เกิดความขัดแย้งขึ้นมาเชียงใหม่ก็มีมุสลิมเยอะก็ไม่เกิดความขัดแย้ง
ค่ะ
นครศรีธรรมราชก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ตัวศาสนาเองจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหา มากเท่ากับเรื่องของการทำความเข้าใจวิถีชีวิตเขาทำความเข้าใจวัฒนธรรมของคนแต่ละฝ่ายรวมทั้งเรื่องของความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของคน ต่างศาสนาในแต่ละพื้นที่ซึ่งมันมีความแตกต่างกัน
คือต้องทำความเข้าใจเรื่องของวิถีชีวิตซึ่งกันและกัน
ครับ
มันถึงจะอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็พื้นที่ไหนซึ่งมีความเข้มข้นเรื่องอัตลักษณ์หรือว่ามีความตายตัวเรื่องการยึดมั่นถือมั่นในเรื่องศาสนาตรงเองมากเกินไปในโอกาสที่จะเกิดการเสียดทานหรือการเสียดสีกันแล้วเกิดความขัดแย้งก็จะสูง
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปมปัญหา
ใช่ครับ
มากกว่าที่ทับถม
แต่ว่าปมทางประวัติศาสตร์ก็เป็นปัจจัยที่ ผมคิดว่าเป็นกรอบใหญ่ของเรื่องทั้งหมดนะครับก็คือว่าในพื้นที่ซึ่งมีไทยพุทธกับคนมุสลิมอยู่ร่วมกันแต่ว่ามีเงื่อนไขทางประวัติศาสตร์คนละแบบมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์คนละแบบหรือมีการเมืองคนละแบบเนี่ยผลของสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะอย่างเช่นอาจารย์
ก็อย่างเช่นกรณีสตูลก็จะเห็นใช่ไหมเวลาเราพูดคำว่าจังหวัด4จังหวัดภาคใต้เราก็จะถูกสอนว่ามีปัตตานียะลานราธิวาสสตูลแต่ว่าจังหวัดที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างตอนนั้นคือปัตตานีกับนราธิวาสแล้วก็ยะลาส่วนสตูลไม่เคยเป็นแทบจะไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งเลยมีงานวิจัยของนักมนุษยวิทยาชาวญี่ปุ่นผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ทำมาตั้งเกือบ20 ปีแล้วว่าในกรณีสตูลเนี่ยการอยู่ร่วมกันของคนพุทธกับมุสลิมเนี่ยกลับเป็นไปได้ด้วยแบบที่ดีมากๆนะครับคนพุทธก็มีความระมัดระวังที่จะไม่ให้ความเป็นคนพุทธเนี่ยเข้าไปกระทบกระเทือน ความเป็นอยู่ของคนมุสลิมส่วนคนมุสลิมก็มีความระมัดระวังที่จะไม่ให้วิถีชีวิตของตัวเองเข้ามากระทบกระเทือนกับความเป็นอยู่ของคนพุทธพอมันมีความระมัดระวังกันแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะ
ค่ะ
คนในพื้นที่หรือมวลชนในพื้นที่จะมีความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยกัน อย่างกว้างขวางและลุกลามเป็นความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันก็ต่ำไปโดยปริยาย
ค่ะถ้าดิฉันจะดูภาพกว้างค่ะถ้าอย่างนั้นอาจารย์คะว่าปัญหาความรุนแรง8ปีกว่าที่ผ่านมาย่างเข้าสู่ปีที่9แล้วทำไมถึงยังไม่จบหรือว่ามันยังคงไม่ได้ลดระดับลงไปเลยอาจารย์มองว่าเป็นเพราะ
ครับ ผมคิดว่าต้องมองความขัดแย้งหรือความรุนแรงใน3จังหวัดภาคใต้โดยไม่มองว่ามันเริ่มต้นแค่ 8-9 ปีที่แล้วแต่ว่าต้องมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งซึ่งมันเริ่มมาอาจจะระดับ100 ปีที่แล้วใช่ไหมครับเราอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ว่าสมัยมีการรวมประเทศ
ค่ะ
คือแต่เดิมคือตอนนี้ทุกคนนักประวัติศาสตร์ทุกคนก็รู้แล้วว่าประเทศไทยแต่เดิมในอำนาจรัฐที่ส่วนกลางมันจำกัดอยู่แค่กรุงเทพใช่ไหมครับ ไปไกลสุดทางภาคใต้ไปถึงแค่นครศรีธรรมราชแค่นั้นเองนะครับสงขลาเนี่ยถือด้วยซ้ำว่าไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาหรือของกรุงเทพในยุคต้นด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ไม่เคยมีคนของกรุงเทพไปปกครองสงขลาโดยตรงเองเลยนะครับ
ค่ะ
กรุงเทพปกครองสงขลาผ่านเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชอีกชั้นหนึ่งแล้วพอไปถึงปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สงขลาควบคุมต่อไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันคือพูดจริงๆพูดแบบปัจจุบันคือมันคือคนละประเทศกันมาก่อนนะครับแล้วก็
อืม
การพยายามรวมประเทศของเรา ในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเริ่มต้นด้วยการใช้ความรุนแรงใช้กำลังเข้ามานะครับใช้วิธีการทางการทูต ในหลายๆเรื่องซึ่งมันทิ้งรอยแผลทางประวัติศาสตร์ไว้นะครับอย่างเช่น กษัตริย์ปัตตานีหรือเจ้าเมืองปัตตานีถูกหลอกให้ไปที่ ปีนังนะครับแล้วก็อังกฤษก็ส่งสัญญาณกับราชสำนักไทยในเวลานั้นว่าให้ เข้ามาจับได้แล้วพอจับได้ก็ส่งกษัตริย์พระองค์นี้ของเขานี่ไปอยู่ที่พิษณุโลกไปขังอยู่ในบ่อน้ำใต้ดินอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องแบบนี้มันก็คือมันทำให้เรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยความรุนแรงเริ่มต้นด้วยสงครามมันเริ่มต้นด้วยการใช้ เล่ห์เพทุบายทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมากเพราะฉะนั้นความขัดแย้งในรอบ
อืม
8-9 ปีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งใหญ่ซึ่งมันดำรงอยู่มาในระดับ100 ปีแล้วเป็นอย่างน้อยครับ
ค่ะอาจารย์แต่ถ้าอาจารย์จะพูดว่าด้วยความเป็นมาของประวัติศาสตร์ที่มันเป็นพื้นที่ที่เป็นนครปัตตานีมาก่อนนครราชปัตตานีมาก่อนหรือยังไงก็ตามเนี่ยนะคะถ้าไปมองทางเหนือทางเหนือเขาก็มีอาณาจักรล้านนาของเขาอีสานก็อาจจะเป็นล้านช้างไปทำนองนั้นแต่ทำไมเขาไม่ได้มีปัญหาเชิงประวัติศาสตร์ยาวเหมือน
ครับ ครับ เพราะว่าทางสองฝั่งนั้นเนี่ยไม่มีอัตลักษณ์อื่นเข้ามาตอกย้ำความเป็น อาณาจักรของเขาไงครับทางเหนือก็คือมีอัตลักษณ์อย่างเดียวคือความเป็นดินแดนทางตอนเหนือ
อืม
ใช่ไหมครับทางอีสานก็เหมือนกันแต่ปัตตานีมีปัจจัยเสริมอย่างเช่นมีอัตลักษณ์ทางศาสนาเข้ามา
อืม
ทำให้เขามีความรู้สึกเป็นพวกพ้องเดียวกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับมีปัตตานีมีพื้นที่ที่มีลักษณะเฉพาะเช่นคนปัตตานีรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทางวัฒนธรรมที่ใหญ่กว่าทางมาเลเซียทางอินโดนีเซียคนปัตตานีคนยะลาคนนราธิวาสคนสตูลเวลาไปอินโดนีเซียไปมาเลเซียเขาพูดกับคนมาเลเซียได้เขาพูดกับคนอินโดนีเซียได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตลักษณ์ของเขามีความซับซ้อนมากกว่าคนทางเหนือหรือคนทางอีสานนะครับอีสานครับ
อาจารย์จะพูดว่ามีความเข้มแข็งกว่าเหรอคะ
ผมไม่อยากใช้คำว่าเข้มแข็งกว่าเข้มแข็งกว่าในแง่หนึ่งแต่ผมคิดว่ามันมีความลื่นไหลกว่าครับก็คือว่าเขาสามารถบอกได้ว่าเขาเป็น เป็นคน3จังหวัดได้ในขณะเดียวกันก็อาจจะบอกว่าเขาเป็นคนส่วนหนึ่งของประชาคมมุสลิมระดับโลกก็ได้ในอีกจุดหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของ คนที่ใช้ภาษา มาลายูภาษายาวีในมาเลเซียในอินโดนีเซียก็ได้เพราะฉะนั้นเขามีอัตลักษณ์หลายแบบซึ่งในที่สุดมันทำให้ความเป็นตัวของตัวเขาเนี่ยมัน เข้มแข็งได้มากกว่าคนทางเหนือหรือคนทางภาคอีสานนะครับ
ค่ะอาจารย์คะเพราะฉะนั้นมันก็เลยโยงมาสู่ปัญหาที่เขาพูดปัญหาใหญ่ในเมื่อความเป็นมาทางประวัติศาสตร์และเชิงศาสนาอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ที่คนอื่นที่มาแก้ปัญหาหรือเข้ามาอยู่ในพื้นที่อาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
หรือมันอาจจะนำมาซึ่งของประเด็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนมันแตกมาเป็นสองปัญหานั่นไหมคะอาจารย์
แต่ครับทีนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึง เรื่องของความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามัน
อืม
ไม่ใช่แค่เป็นคำว่าความเป็นมาทางประวัติศาสตร์แต่มันคือความรู้สึกนึกคิดที่มันฝังอยู่ ในชีวิตประจำวันของคนในเรื่องเล่าในนิทานในตำนานพื้นบ้านอะไรนึกง่ายๆครับขนาดเราเป็นคนกรุงเทพทุกวันนี้เนี่ยเราเจ็บปวดเวลาฟังว่าพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกในสมัย กรุงศรีอยุธยาครั้งที่1หรือครั้งที่2อย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็รู้สึกไม่พอใจพม่าได้ฉันใดเนี่ยผมคิดว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยความเจ็บปวดทางประวัติศาสตร์เนี่ยในกรณี คนสามารถเนี่ยมันก็คือต้องเข้าใจมา ในพล็อตแบบนี้โดยการเปรียบเทียบแบบนี้ก่อนที่อันที่2ก็คือว่า ตัวประวัติศาสตร์เองเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งก็ได้หรือทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันก็ได้เพราะว่า ความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์แบบนี้ที่เกิดจากการรวมชาติแบบนี้เกิดขึ้นในทุกสังคมนะครับทุกสังคมมีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันหมดแต่ว่าบางสังคมเนี่ยพอรวมชาติไปแล้วเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้สันติก็มีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ร่วมกันไม่ได้อย่างสันติในช่วงแรกแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่ของการรวมประเทศเนี่ยมันใช้กำลังและใช้ความรุนแรงทั้งนั้นนะครับในช่วงแรกมันจะ มีระยะที่อยู่ร่วมกันไม่ได้เลยก็มีแต่พอผ่านไปแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละสังคมเองซึ่งจะมีการออกแบบการเมืองในประเทศยังไงออกแบบระบบเศรษฐกิจในประเทศยังไงออกแบบสังคมหรือวัฒนธรรมในประเทศยังไงให้มันยอมรับความหลากหลาย
อืม
แบบนี้ให้ได้ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สังคมไทยโดยเฉพาะ คนที่มีอำนาจรัฐในกรุงเทพหรือภาคกลางเนี่ยไม่เข้าใจประเด็นนี้ครับอย่างเช่น
อืม
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่อินเดียอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เนี่ยที่อินเดียมีเหตุการณ์ซึ่งรัฐบาลอินเดียประกาศปิดเว็บไซต์ซึ่ง
ค่ะ
มีข้อความที่ ดูถูก คนที่เราเรียกง่ายว่าคนกลุ่มน้อยเนี่ยนะครับว่าทำให้เกิดความรุนแรงในอินเดีย
ค่ะ
นะครับเหตุการณ์นี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นในเมืองไทยเลยที่รัฐบาลไทยจะปิดเว็บไซต์ด้วยเหตุผลว่าเว็บไซต์บางเว็บไซต์มีเนื้อหาซึ่งยุยงให้เกิดความขัดแย้งหรือความเกลียดชังระหว่างคนพุทธกับคนมุสลิมประเทศไทยเรามีเว็บไซต์จำนวนมากที่ทำให้คนพุทธกับคน